ฉันขอลาออกค่ะบอส
ทำไมถึงลาออกอ่ะ คุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ฉันทำงานที่นี่มา5 ปีกว่าแล้วค่ะ ฉันไม่เคยได้ขึ้นเงินเดือนเลยสักครั้ง แต่คุณแปมน้องสาวผู้จัดการคอม เขาเพิ่งทำงานได้ปีกว่า แต่ได้รับการขึ้นเงินเดือนถึง2 ครั้งแล้ว ฉันว่ามันไม่ยุติธรรมค่ะ
งั้นเอางี้ ผมจะยังไม่เซ็นอนุมัติใบลาออกให้คุณ ถ้าคุณไม่สบายใจ ช่วงนี้คุณก็ลาพักร้อนไปก่อน ส่วนเรื่องที่คุณไม่ได้รับความยุติธรรม ผมจะจัดการเอง
ก็ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะบอส
คุณคอม ขึ้นมาพบผมที่ห้องทำงานหน่อย
บอสเรียกผมมาพบมีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ
คุณดาวเขามาลาออกกับผม
ลาออก
ใช่ คุณรู้ไหม ว่าคุณดาวก็ทำงานกับผมมาตั้ง5 ปีกว่าแล้ว
ทราบครับ
แล้วทำไมคุณไม่ขึ้นเงินเดือนให้เขา
แต่บอสครับบริษัทเรามีพนักงานฝ่ายขายตั้งหลายคนถ้าผมขึ้นเงินเดือนให้คุณดาวคนอื่นๆก็ต้องขึ้นด้วยนะครับ แบบนี้บริษัทเราจะเสียหายเอาได้นะครับบอส
แต่คุณดาวเขาเป็นฝ่ายขายมือหนึ่งของเรา
บอสครับ ผมจะขึ้นเงินเดือนให้กับใครมันก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของคนคนนั้นนะครับ
งั้นเหรอ งั้นแสดงว่าคุณแปมน้องสาวคุณเนี่ย มีความสามารถมากกว่าคุณดาวสิ เอาเป็นว่าถ้าฝ่ายขายมีปัญหากับลูกค้าที่ดีลไว้แม้แต่รายเดียว ผมไล่คุณออกแน่
ครับบอส ผมรับรองได้เลยว่าไม่มีปัญหาแน่นอนครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ
ทำยังไงดีเนี่ย
จะไปรู้ไหมเล่า
พี่คอมคือโครงการที่สันกำแพงมีปัญหาแล้วพี่ คุณเจนเขาไม่ยอมเซ็นสัญญาโครงการอะ
ใช่พี่คอม คือฉันไปคุยกับคุณเจนแล้วแต่คุณเจนไม่ยอมคุยกับฉันเลยนะบอกว่าจะคุยกับคุณดาวเพียงคนเดียวเท่านั้นน่ะ
เป็นอย่างนี้ได้ไงวะ ดาวก็ลาออกไปแล้วด้วยถ้าเกิดบอสรู้เข้าว่าคุณเจนไม่ยอมเซ็นสัญญาฉันโดนไล่ออกแน่
เฮ้ย ทำไงอะเนี่ย
มีเรื่องอะไรกัน
โครงการที่สันกำแพง มีปัญหาครับบอส คือ คุณเจนไม่ยอมเซ็นสัญญาครับ แปมกับนาไปคุยด้วย คุณเจนก็ไม่ยอมคุยด้วยครับ
งั้นเหรอ ผมคิดว่าผมหาคนที่ไปคุยกับคุณเจนให้ได้นะ แต่ติดปัญหาตรงที่ว่า คนคนนี้ค่าตัวสูง
ค่าตัวสูงแค่ไหนผมก็ยอมจ่ายครับบอส ขอแค่คุณเจนยอมเซ็นสัญญาโครงการที่สันกำแพงก็พอ
แต่คุณจะมาใช้งบบริษัทเพื่อจ้างคนนอกแบบนี้ผมก็ไม่โอเคนะ ในเมื่อบริษัทเรามีฝ่ายขายตั้งหลายคน แต่ไม่มีใครมีความสามารถที่จะทำให้ลูกค้าตกลงเซ็นสัญญาได้เลยสักคน
ไม่เป็นไรครับบอส ค่าใช้จ่ายทั้งหมด ผมออกเองครับ ดีกว่าผมโดนไล่ออก
ก็ได้ เดี๋ยวผมจะลองคุยกับเขาให้นะ คุณก็รอฟังข่าวดีได้เลย
ขอบคุณครับบอส
ขอบคุณค่ะบอส
ขอบคุณค่ะ
ดีใจเลยเหรอ กูจ่ายตังค์
ก็เราไม่ได้จ่ายเองนี่
คนของผมสามารถทำให้ลูกค้าเซ็นสัญญาโครงการที่สันกำแพงได้แล้วนะ
ขอบคุณบอสมากเลยนะครับ ว่าแต่ เขาเป็นใครเหรอครับ ให้เขามาเป็นพนักงานฝ่ายขายประจำบริษัทเราดีไหมครับ เงินเดือนเท่าไหร่ผมยอมจ่ายครับบอส
ก็ดีนะ แต่คนมีความสามารถแบบนี้ เขาจะยอมมาเป็นลูกน้องคุณเหรอ ยังไงคุณก็ลองคุยกับเขาเองแล้วกัน ซื้อใจเขาให้ได้ล่ะ
ว่าแต่เขาเป็นใครเหรอครับบอส เป็นคุณดาวเองเหรอครับบอส
ใช่ คุณดาวเขามีความสามารถเหนือกว่าคนอื่นไหมล่ะ
คุณดาวครับ กลับมาทำงานกับพวกเราเลยนะครับ ผมจะเพิ่มเงินเดือนให้เป็น2 เท่าเลยครับ
ผมว่าคนมีความสามารถอย่างคุณดาวเนี่ย เงินเดือน2 เท่ามันน้อยไปนะ ผมเพิ่มให้3 เท่าเลย พร้อมตำแหน่งผู้จัดการ
ตำแหน่งผู้จัดการ หมายความว่าไงครับบอส
ผมเคยบอกคุณแล้วใช่ไหม ว่าถ้าฝ่ายขายมีปัญหากับลูกค้าที่ดีลไว้แม้แต่รายเดียว ผมจะไล่คุณออก
อย่าไล่ผมออกเลยนะครับบอส ผมยังมีครอบครัวที่ต้องดูแล ถ้าเกิดผมตกงาน ครอบครัวผมจะอยู่ยังไงครับบอส ให้โอกาสผมแก้ไขตัวอีกสักครั้งนะครับ นะครับบอส
ในเมื่อคุณกล้าขอ ผมก็กล้าให้ ผมจะให้โอกาสคุณอีกครั้ง แต่ผมจะลดตำแหน่งคุณ ให้คุณมาเป็นพนักงานฝ่ายขาย ส่วนคุณดาว เป็นผู้จัดการของคุณ เรื่องของเงินเดือน ก็ลดตามตำแหน่งและความสามารถ คุณโอเคไหม แต่ถ้าคุณไม่โอเค ก็เชิญไปหางานที่อื่นทำได้เลย
โอเคครับบอส โอเคครับ ก็ยังดีกว่าตกงานครับบอส ผมขอบคุณบอสนะครับ ที่ยังเมตตาผม แล้วผมก็ต้องขอโทษคุณดาวด้วยนะครับสำหรับเรื่องที่ผ่านมา
ฉันไม่โกรธคุณหรอกค่ะคุณคอม แต่ต่อไปนี้ ฉันหวังว่าคุณจะทำผลงานที่ดีให้กับบริษัทได้นะคะ ส่วนเรื่องเงินเดือน ฉันจะพิจารณาปรับขึ้นตามความสามารถของคุณ อย่างยุติธรรม
ครับคุณดาว
จำไว้นะคุณคอม คุณทำแบบไหนไว้ คุณก็ได้รับแบบนั้นแหละ